ว่าท่านได้ซี จังฟังจังฟังแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผู้ปวดเหี่ยวไปแล้วคุณน่ะ เอาไปให้ฮอดเด้อ ให้ซี่มือไปสะก่อน <laughs> โอ้ยเวลาหน่อยกับเฮ็ดซ้ำเวลาหน่อยนี่ละ คืนหนึ่งฉันนอนอยู่บ้าน ต่อมาไม่นานฝนก็ตกลงมา อีกไม่ช้าได้ยินเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องตามมาฉันนอนผวาทั้งคืนฝนตก ฟ้าผ่า ฟ้าร้อง ฉันต้องกึกก้องฉันก็ตกใจตื่นฝนตกฟ้าร้องคลืนคลืนฝนตกฟ้าร้องคลืนคลืนเสียงฟ้าผ่าดังเสียงปืนฉันเลยต้องตื่นขึ้นมา เออ เออ คืนหนึ่งฉันนอนอยู่บ้าน ต่อมาไม่นานฝนก็ตกลงมา อีกไม่ช้าได้ยินเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องตามมาฉันนอนผวาทั้งคืน ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฟ้าร้อง จะดังกึกก้องฉันก็ตกใจตื่นฝนตกฟ้าร้องคลืนคลืนฝนตกฟ้าร้องคลืนคลืนเสียงฟ้าผ่าดังเสียงปืนฉันเลยต้องตื่นขึ้นมา เออฮ่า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  เออ เป็นอะไร ม่วน อันง่ายมากเขาโรงเรียนน้ำกันเด้อ อันท่านนายกคะต้องสร้างตึกตืมอีกตึกหนึ่งเด้อ